ไปตอนนั้นก็คือว่าไปเยี่ยม นะ วันแรกผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกใช่ไหมแต่มาถึงวันนี้ต้องพูดแล้ว
ค่ะ
ว่าไม่ได้ป่วยเสื้อผ้าที่ใส่ก็ใส่เสื้อเชิ้ตรองเท้าไอ้กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะที่ใช้เดินในตึกอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะไม่ได้ใส่ชุดคนป่วย
ไม่ป่วย ไม่มีปลอกคอไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้นอนบนเตียงไม่มีเตียงป่วยด้วย
ไม่นอนแต่ก็เดินมาหาผมคุยกันในห้องรับแขกประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ
แต่เยี่ยมครั้งที่สองนี่ผมก็รอในห้องรับแขกตอนนี้ก็มาเชิญผมจากห้องรับแขกเข้าไปในห้องส่วนตัวเลยใช่ไหม
ที่ว่าไปกินข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่กินข้าวเหนียวมะม่วงกินกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยผมเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้นอนโรงพยาบาลมั้ง นะเผลอๆใช้โรงพยาบาลเป็นสถานที่รับแขกกันนะพอกลางคืนนะหรือวันไม่มีแขกก็แวบไปเลี้ยงหลานอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อุ้ย
ใช่ไหม